นางนันทนา เพ็งมณี ผู้ปฏิบัติงานบริหาร ชำนาญงาน เริ่มรับราชการวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อายุราชการ สามสิบเอ็ด ปี ณ สถานที่แห่งนี้ ที่ได้ร่วมสร้าง ความรัก ความผูกพัน ความอบอุ่น ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา จากวันที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ด้วยรักและคิดถึง สำนักงานเลขานุการสำนักคอมพิวเตอร์